มาบัดนี้ตามคำขอให้ฉันรีวิวรังหนูห้องเช่าน้อยๆของฉัน อันนี้ก็สิคือบริเวณหน้าห้อง เห็นบ่ปูนที่มันแตกระแหงอยู่หน้าห้องอะนะแตกย้อนหยังติกะฮากต้นมะขามใหญ่นั่นล่ะแปดปีมันก็สิทำลายล้างทุกอย่างแล้วนะ <laughs> ย่างเข้ามาในห้องบัดนี้ทางหน้านี่ก็สิเป็นตู้รองเท้า อันนี้ก็สิเป็นโต๊ะญี่ปุ่นไว้ถ่ายกินข้าววางอยู่ทั้งโต๊ะญี่ปุ่นนั่นก็สิเป็นขาตั้งกล้องจะถ่ายทำวิดีโอให้ เอฟ ซี เบิ่งอันนั้นก็สิเป็นคลังสมบัติติดกันมานี่ก็สิเป็นสนามรบโอบ่แม่นที่นอน <laughs> อันนี้ก็สิเป็นโซฟาไว้ท่านั่งเล่นนอนเล่นอยู่ทางหน้าส่วนม่านอันสีชมพูอันนี้ก็สิเป็นม่านกั้นแอร์เพราะว่ากั้นไว้เวลาเปิดแอร์มันยังสิบ่สอดบ่ปล่อยไปทางหลังทางหน้าก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะถัดไปจากนี้เฮาก็สิมาเบิ่งห้องในโตบัดที่นี่ห้องในโตนั่นเหรอพวกฉันนอนประมาณ สี่ห้า เดือนนี่แหละตอนมาอยู่นำก้อนแก้วก้อนคำใหม่ๆเพราะว่าตอนที่ฉันหอบเสื้อผ้าหนีตามก้อนแก้วก้อนคำมาใหม่ๆน่ะนะนางมีหลานมาอยู่นำก็เลยให้หลานนอนทางนอกพวกฉันก็เลยเข้ามานอนในนี้ในห้องนี้พวกฉันก็สิไว้เก็บของไว้แต่งตัวส่วนเอ็ดกองผ้านวมนั่นน่ะเอาไว้ถ้าซักแต่ว่าถ้าได้ซัก <laughs> แล้วก็สิเอาไว้ห้อยเสื้อผ้าทำงานส่วนอันนั้นก็สิเป็นกองลังเครื่องมือก้อนแก้วก้อนคำถัดมาอีกก็สิเป็นล็อกโซนของครัวบัดที่นี่อันนี้ก็สิเป็นล้ออะไรพี่ซีมอก็มาถอดเก็บไว้ยามมันเสียครัวฉันก็สิจัดตามกระเยิ่มตามภาษาตามความสะดวกของฉันนี่ล่ะส่วนโต๊ะทำครัวสั้นใส่จานสั้นใส่เครื่องปรุงก็มีแต่ก้อนแก้วก้อนคำแล้วเพิ่นเฮ็ดเองเบิดอันนี้ก็สิเป็นห้องน้ำฝาชักโครกนี่ก็ฮ้างได้หลายปีแล้วก็บ่ให้เจ้าของห้องมาเปลี่ยนให้จักเที่ยหมู่มาหามากินเหล้าอยู่ห้องก็จ่มให้ฉันเบิดแต่ก็สร้างมึน <laughs> อันนี้ก็สิมาโซนหลังห้องบัดที่นี่หลังห้องก็สิเป็นโล่งๆแบบนี้ล่ะฉันก็เอาไว้ทาล้างถ้วยเอาไว้ทาตากผ้ามันก็สิดำเพราะว่ามีคราบน้ำฝนคราบขี้ตะลึงเจาะไปตามสภาพตามกาลเวลามันนั่นล่ะหญิงเอาบรรยายท่านได้แล้วหิวข้าวก่อนก็ไปเปิดไปไงคลังสมบัติไปพ้อน้ำยาขนมจีน สามพัน ปีก็สิบ่ สามพัน ปีจังได้เฮ็ดไว้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่พุ่นน่ะ <laughs> บ่ดอกก็ฉันสิบ่ออกมาละลายเฮ็ดกินฉันนึกว่ามันเป็นถุงเฮ็ดอัดฟรีซแล้วเบิ่งดีๆเป็นน้ำยาขนมจีนอ้อยสภาพห้องเช่ารังหนูของฉันมันก็สิเป็นชำรุดทรุดโทรมซ่อมซอกมอซ้อตามสภาพที่เห็นละหญิงเอ้ยแต่ว่าเรื่องความสะอาดเรื่องจัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยฉันก็เฮ็ดตลอดเพราะว่าห้องเฮามันแฮ่งโทรมแฮ่งเก่าคันเฮาบ่ทำความสะอาดเลยมันแฮ่งสิสกปรกแฮ่งบ่เป็นตาอยู่อันเว้าเรื่องห้องน้ำนั่นก็คือกันฉันแฮ่งล้างซุมื้อเลยเด้นั่นน่ะแต่ว่ามันก็ได้สุดส่ำนั่นล่ะเพราะว่ามันเก่าแล้วเพราะว่าเวลาฉันอาบน้ำน่ะฉันสิล้างห้องน้ำไปนำตลอดฉันสิบ่ปล่อยให้มันเป็นคราบติดเด็ดขาดแต่ว่าอันคราบเป็นดวงเป็นดวงที่มันติดนำฝาผนังนำติดนำพื้นปูนน่ะนะมันก็ห้ามบ่ได้ดอกเพราะว่ามันก็หลายปีแล้วนะสูถามว่าห้องข้างๆห้องอื่นน่ะเขาโทรมปานฉันบ่ก็บ่เด้เพราะว่าเขาเจ้าทาสีทาหยังใหม่เฮ็ดดีเบิดแล้วเพราะว่านำอ้อมแอมแถวนี้เขาเจ้าก็เปลี่ยนคนออกคนเข้าย้ายห้องออกย้ายห้องเข้าจังซี่นะเพราะว่าถ้ามีคนย้ายออกเจ้าของหอเขาเจ้าเพิ่นก็สิมาบูรณะทาสีใหม่ทำการเปลี่ยนอุปกรณ์อีหยังต่างๆให้มันดีเบิดให้มันคือห้องใหม่พุ่นละแต่ว่าสำหรับฉันแปดปีแล้วบ่ย้ายจักเที่ย <laughs> จำได้แต่มาอยู่นี่อ้อมแอมข้างห้องฉันเขาเจ้าย้ายออกไปแปดสิบแปดคนแล้วแต่ว่าฉันก็ยังอยู่นี่คือเก่าส่วนมากที่เขาเจ้าย้ายออกไปเขาเจ้าก็ไปหาซื้อบ้านซื้อซองเป็นของเจ้าของส่วนฉันก็สโลแกนเก่านั่นแหละหญิงเงินหมื่นหนึ่งที่สิไปผ่อนบ้านจ่ายค่าห้องอยู่นี่แค่ สองพันห้าร้อย ฉันยังเหลือเก็บตั้ง เจ็ดพัน อีกห้าร้อยไปจะกินน้ำเก๊กฮวย หญิงเธอคิดเบิ่งว่าเงิน เจ็ดพัน ฉันหักฝากไว้สิบสองเดือนฉันก็ได้ แปดหมื่นสี่พัน แล้วเงิน เจ็ดพัน ฉันเก็บหกปีฉันได้ ห้าแสน เลยนะแต่ก็แล้วแต่คนอีกหั่นล่ะคนอื่นอาจสิบ่คิดคือฉันแต่ว่าสำหรับฉันฉันคิดแบบนี้เงินหมื่นนึงสิไปนั่งผ่อนบ้านตั้งสามสิบปีฉันฟังแล้วสำหรับฉันฉันเมื่อยแหมฉันว่าฉันอยู่ห้องเช่าแบบนี้ฉันก็โอเคที่สุดแล้วแล้วก็มีความสุขดีพร้อมเพราะว่าเฮาอยู่กับคนที่เฮาฮักโบย <laughs> ย่ำนั่นยุมหัวกันว่าซั่นส่วนโต๊ะเฮ็ดครัวมองไว้มีดมองไว้เครื่องปรุงมองใส่ถ้วยใส่ซ้ำ เอฟ ซี ก็สิถามมาอีกได้บัดนี้เอาไม้อยู่ไสมาเฮ็ดหญิงไม้พาเลทอยู่โรงงานเวลามันชำรุดมันแตกเฮาก็ไปขอเขามาอย่าว่าขนาดหิ้งพระนะหญิงฉันก็ยังใส่ไม้พาเลทบางคนก็สิว่าอีกได้บัดนี้เอาหิ้งพระเด้ผู้ใดเหยียบมาแน่คือเอาไปไว้แนวสูงจังซั่นโอ้ยอยากสิบอกว่ามันอยู่ที่ใจอันหิ้งพระที่พวกเธอซื้อนำท้องตลาดทั่วไปเดี๋ยวพวกเธอเห็นกรรมวิธีเขาเฮ็ดอยู่บอกว่าเขาเหยียบหรือเขาเฮ็ดอีหยังมาแน่ <laughs> นี่ละหญิงร่างรักของฉันก็สิประมาณนี้ละก็มีคนบอกให้ฉันรีวิวหลายแฮงก็ทั้งๆที่บอกไปตั้งแต่คลิปแรกตั้งแต่เปิดเพจแล้วเด้แต่ว่าบางคนก็บอกว่าอันนั้นมันเป็นคลิปทำความสะอาดเนาะเจ้าบ่ได้รีวิวสัดส่วนให้มันชัดเจนอ้อยจะแม่นเนาะคันแม่นผู้อื่นนี่เขาอยากอายเด้อแห่งตาห้องเก่าๆซ่อมซอกหม้อซ้อจังสี่เขามาถ่ายให้พวกเธอเบิ่งดอกแต่ว่าอันตอนนั่งถ่ายอยู่นี่เป็นเวลาจะโมงพวกเธอหูบ่บ่ายโมงครึ่งจ้าทำงานบ้านแล้วพอดีมีใครให้มากกว่านี้ไหมน้ำไม่อาบใส่ชุดนอนยันบ่ายแต่ว่าอันกินอยู่นี่ฟันกับท่านในแปลงได้สูแห่งแต่มากินผักเกษตรน้ำเข้าไปหลายๆบัดนี้ว้ายเหม็นยันลูกคุมขน <laughs> บ่ดอกยิงแห้งอีกแล้วมื้อคืนนะแต่ว่าบ่ายมากก็เลยเศร้าแล้วฟื้นขึ้นชีพพร้อมสิผงาดอีกครั้งมื้อแลงมีไผส่วนไปใส่บ่ <laughs> เนี่ยหญิงฉันบอกแล้วถ้าได้เป็น เอฟ ซี ฉันน่ะบ่มีเรื่องใดดอกที่พวกเธอสิบ่รู้เกี่ยวกับฉันน่ะก็เฮ็ดจังใดได้ล่ะสูก็มันให้ใจกันไปแล้วเด้บุย <laughs>